วันนี้เรามาทำสวนทุเรียนแปลงน้อยกันนะคะ แปลงหลังบ้านนะ 13 ต้น เราเริ่มทำตั้งแต่เที่ยงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำเสร็จกี่โมงเนาะ วันนี้อากาศเป็นใจค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็ไม่มีฝนนะคะ แล้วก็มีแดดบางๆนะคะ ทำงานสบายใจหน่อย เริ่มต้นขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ดูการทำงานไปเรื่อยเนาะ อันนี้เราเริ่มจากการที่เราเคลียร์ที่พื้นที่นะคะ แล้วก็ลงดินทำโคกนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ขุดทำท่อเนาะ จุดวางท่อ แล้วก็เริ่มตัดท่อ PVC นะคะ เพื่อทำการวางท่อนะคะทำระบบจ่ายน้ำนะคะ ระบบจ่ายน้ำจะทำไว้ประมาณ 3 ทางนะคะ แต่เวลาเปิดจริงจะใช้แค่ต้นทุเรียนเล็กจะใช้แค่ 2 ทางนะคะ แต่ว่าอีกทางจะทำไว้เผื่อตอนที่เป็นทุเรียนใหญ่เลยนะคะ วางระบบท่อกัน หลังจากวางระบบท่อเสร็จเนาะเราก็มาขุดนะคะ ขุดเอาท่อที่เชื่อมต่อกับระบบน้ำนะคะ มาใส่ แล้วก็ทำการขุดฝังท่ออีกรอบนึงนะคะ วันนี้อากาศดีมาก อากาศเป็นใจล่ะ ไม่มีฝน แต่ก็ไม่ร้อนนะคะ ช่วยได้เยอะเลย ถ้าสมมติว่ามีฝนนี่ หรือว่าอากาศร้อนในวันนี้ก็คือยุติการทำเลย สภาพตอนนี้คือเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เกษตรกรนี่ทำไมมันเหนื่อยจริงเนาะกว่าจะได้เงินกว่าจะมีผลผลิต หลังจากที่เราทำการวางท่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องใช้ปลายจอบนะคะ กระแทกเนื้อดินให้แน่นนะคะ ให้แน่นแล้วก็คือจะทำให้ท่อที่เราวางไปนะคะ ไม่เอ็นเอียงนะคะ อันนี้ค่ะ คือเราเริ่มระวังวางท่อทั้งหมดค่ะเดี๋ยวเราจะมากบหน้าดินกันนะคะ กบเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราเริ่มกบหน้าดินเป็นบางจุดละ สุดท้ายมาดูเลยนะคะ หลังจากขุดมาได้ครึ่งวันมือเริ่มแดง ตอนนี้เรียบร้อยนะคะ พื้นที่ที่เราขุดดินวางท่อ วางระบบท่อเรียบร้อยนะคะ รอทำการจ่ายน้ำเข้านะคะ เวลานี้ก็ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ เราเพิ่งทำเสร็จ รอเอาเชื่อมต่อกับระบบน้ำนะคะ ต่อกับมิเตอร์น้ำนะคะ ก็จะจ่ายน้ำได้ 13 โคกนะคะ 13 ต้น
และแล้วเราก็ได้น้ำนะคะ เราได้น้ำแล้ว เที่ยงจนถึง 1 ทุ่มนะคะ เราทำสำเร็จแล้ว เก่งจังเลย เหนื่อยเนาะ